ด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นและความต้องการของผู้เล่นที่มากกว่าเดิม ก็ทำให้การเล่นเกมฟอร์มยักษ์ในปัจจุบันนั้นจำเป็นต้องใช้พื้นที่การติดตั้งเกมที่มากขึ้น จากการที่บางเกมนั้นได้ถูกพัฒนาด้วยการมีจำนวน texture เป็นจำนวนมาก หรือมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ข้อมูลของเกมถูกสะสมเอาไว้มากขึ้น กลายเป็นว่าหากผู้เล่นต้องการเล่นเกมให้สมบูรณ์อย่างที่ต้องการเนี่ยก็จำเป็นต้องมีพื้นที่ไว้สำหรับการติดตั้งเกมขนาดใหญ่อย่างเช่นเกมเหล่านี้ครับ Red Dead Redemption 2 เกมเทพที่เพื่อนๆใกล้เคียงผมแทบจะพูดให้ไปลองซื้อมาเล่น คือช่วงแรกๆก็แอบงงๆกับระบบเกมหน่อยครับ พอเข้าหลังๆนี้แบบเล่นยาวๆแบบต่อเนื่องแทบไม่มีพักเลย คือรู้สึกว่าได้อิ่มเอมและเสพบรรยากาศในเกมแนวคาวบอยได้ไม่เบื่อเลย Red Dead Redemption 2 เนี่ยผมว่าเป็นเกมที่เต็มไปด้วยตัวเลือกมากมายที่ทำให้ตัวเราเนี่ยรวมไปถึงโลกรอบตัวเกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งตัวเลือกต่างๆ ทั้งที่ส่งผลมากและน้อยจะมีมาให้เราเลือกตั้งแต่ต้นเกมไปจนถึงจบเกม แน่นอนด้วยรูปแบบของเนื้อเรื่องของตัวเกมเราน่าจะพอเดาตอนจบได้บ้าง โดยตัวเกมเป็นเกมที่จะทำให้เราต้องรู้จักใช้ทุกสิ่งที่พบเจอให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็เหมือนกับเกมสารไทยนั่นแหละครับ มีหาอะไรใกล้มือก็สอยมันทุกอย่าง และในตอนท้ายๆเราก็จะต้องพบเจอกับตัวเลือกด้านศีลธรรมบ่อยๆ และหลายๆ ครั้งที่เราต้องฝืนทำแม้มันจะไม่ถูกต้องก็ตาม สำหรับเนื้อเรื่องของ Red Dead นะครับ ก็จะย้อนไปเมื่อ 1890 แน่นอนว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดก่อนภาคแรกถึง 21 ปี และเราจะได้รับบทเป็นอาเธอร์ มอร์แกน คาวบอยฝีมือฉกาจ โดยเรื่องราวจะเล่าว่าแก๊งของเรานั้นได้ไปทำภารกิจใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่มาติดมือ เพียงแต่ว่าเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถนำเงินเหล่านั้นมาใช้ได้ และก็ดันมาซวยจากการกระทำในสิ่งที่กลุ่มของตัวเองก่อเอาไว้ จนต้องเข้าไปหลบอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าวาเลนไทน์ตามเวรตามกรรมนั่นแหละครับ และนี่ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเนื้อเรื่อง Red Dead Redemption 2 นั่นเองครับ ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่านี่เป็นเกมที่ทำเนื้อเรื่องออกมาได้น่าสนใจจริงๆ 2-3 ชั่วโมงแรกๆผมก็เล่นตามปกติตามมีตามเกิดเหมือนกับใช้ชีวิตแบบบ้านเรานี่แหละครับ เดินไปรับ quest ช่วยเหลือ NPC ล่าสัตว์ทวงตังเพื่อนยืมไถตังชาวบ้าน มีเรื่องชกต่อยกับคู่อริต่างถิ่นขโมยไก่ของกำนันอะไรก็ว่าไป สมแล้วแหละที่เป็นลูกรักประจำค่าย Rockstar ช่วงหลังเนื้อเรื่องก็จะเข้มข้นมากขึ้นแบบจัดจ้านจี๊จ๊าดจุใจ จนวางจอยกันไม่ลง คือกะว่าโอเคจะพักละอยู่ดีๆก็ขึ้นเนื้อเรื่องแบบน่าสนใจกะจะไม่ให้พักกันเลยหรือ เพราะเนื้อเรื่องในเกมนี้มันยากมากๆ ยาวจนเล่นยังไงก็เล่นไม่จบแน่นอน ตัวเกมก็กินพื้นที่ถึง 120 กิกะไบต์ถือว่าเยอะพอสมควร เนื่องด้วยระบบและฟังก์ชันของเกม รวมไปถึงฟีเจอร์ทรัพยากรต่างๆ ภายในเกม เนื้อเรื่องที่มันมีอยู่มากมายที่ผู้เล่นสามารถหาเปิด และดำเนิน quest ได้เรื่อยๆ เล่นสักครึ่งปีก็น่าจะยังเหลือกันบ้างแหละ ผมว่าระบบการขี่ม้ากราฟิกที่สูง ป่าไม้ไม่จำกัด quest ลึกลับอีกล้นหลา ไปนั่งไล่เล่นก็ยังไม่หมด ผมว่านะ นั่นยังไม่รวมไปถึงการสร้างตัวละครที่แสดงสีหน้าได้ ที่ทีมงานของ Rockstar ได้ใช้กล้องจับการเคลื่อนไหวของใบหน้าไม่พอ รวมไปถึงการแสดงออกของท่าทางด้วย และตัวเกมก็ยังอาจจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ และอาจจะมีการอัปเดตต่อไปครับผม Final Fantasy XV Windows Edition ช่วง 6 ปีที่ผ่านมาจากกระแสความนิยมของเกม RPG ฝั่งตะวันตก ที่ฮอตฮิตขายดิบขายดีจนก้าวขึ้นมานำหน้าทิ้ง JRPG ไปแบบไม่เห็นฝุ่น แถมประชาชนคนในประเทศญี่ปุ่นเอง ทุกวันนี้ก็เริ่มเปิดใจรับนวัตกรรมเกมจากตะวันตกกันมากขึ้น อย่างที่เราเคยได้ยินข่าวกันว่าเกมแนว Shooting FPS สามารถทะเยอทะยานขึ้นติดอันดับหนึ่งเกมขายดีในญี่ปุ่น จนกระทั่งตัวเกมมันก็ได้โชว์แสนยานุภาพด้วยการกระจายยอดขายไปทั่วโลกแบบเบิ่มๆคือเลย ซึ่งในเกมนี้เราจะได้อยู่ในโลกที่ชื่อ EOS รับบทเป็นเด็กหนุ่มผมสีเทาหน้าหล่อที่ชื่อ Noctis Lucis Caelum รัชทายาทแห่งราชอาณาจักรลูซิสที่ได้รับมอบหมายให้ไปแต่งงานกับองค์หญิงที่ชื่อลูน่าเฟย่าเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสงบศึกกับราชอาณาจักรนีฮามที่เข้ามาลุกลาน และตัวของน็อกติสก็ต้องเดินทางไปกับองครักษ์ทั้ง 3 ซึ่งก็เป็นเพื่อนสมัยเด็กนั่นแหละครับ และในระหว่างการเดินทางได้ไม่นาน พวกเขาทั้ง 4 ก็ได้ทราบข่าวว่าเมืองหลวงของอาณาจักรลูซิสถูกโจมตีโดยการทรยศจากนีฮาม ที่เข้ามาเซ็นสัญญาสงบศึก คือกลับกลายเป็นการทรยศซะงั้น ซึ่งผมจะเบรกเนื้อเรื่องไว้เท่านี้ก่อนนะครับ มันยาว ยาวโคตรๆ และตัวเกมก็กินพื้นที่ถึง 155 กิกะไบต์ ในส่วนของ gameplay นับได้เลยว่ามันเป็นเกมแนวแอคชั่นเต็มตัว บวกกับตัวเกมเป็นแนว Open World เราสามารถโลดเล่นไปตามจุดต่างๆ ได้แบบอิสระ พื้นที่ที่มีทิวทัศน์สวยงาม ส่วนระบบการโจมตีนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ที่นอกจากการโจมตีปกติแล้ว ตัวเกมได้ผสมผสานระหว่างตัวเราและผองเพื่อนที่มีการกด Quick Time Event เพื่อทำ combo คือเรียกได้ว่ายกทั้งศอกเข่าหมัดประเคนให้กับบอสกันแบบทั่วหน้า คือบวกกันยับเลยอ่ะ คือบอสแทบแหลก และตัวละครหลักเรายังสามารถใส่อาวุธได้หลากหลายชนิด มีทั้งท่าโจมตี ท่าไม้ตายที่แตกต่างกันออกไป ไหนจะอาวุธอีก โอ้โห เยอะชิบหายด้วยเหตุนี้พื้นที่ของเกมมันมีมากถึง 155 กิก ก็น่าจะมาจากความกว้างของ map สุดลูกหูลูกตา และ monster อีกมากมาย รวมไปถึงเนื้อเรื่องที่เข้มข้นเข้าไปอีกครับ ยังไงก็ไปหาเล่นมาดูครับ Medal of Honor Above and Beyond Medal of Honor เป็นเกม FPS ซะส่วนใหญ่ อยากจะใช้ธีมสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นหลัก ซึ่งมันก็พัฒนามาหลากหลายทีมงาน หลากหลายซีรีส์ด้วย ซึ่งหลากหลายทีมงานที่ผมว่ามานี้คือ Electronic Arts หรือที่เรารู้จักก็คือ EA นั่นแหละครับ เป็นซีรีส์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยผู้กำกับอย่างสตีฟ สปิลเบิร์กผู้กำกับที่สามารถลากคุณเข้าไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 แบบเสมือนว่าเราไปอยู่ณจุดๆนั้นจริงๆ โดยสปิลเบิร์กก็ได้เขียนเนื้อเรื่องในปี 1999 ออกมาในชื่อ Medal of Honor ที่เราได้เล่นมาจนปัจจุบัน ซึ่งผมก็จะขอข้ามในส่วนของที่มาของประวัติเกมละกันนะครับ ซึ่งมันจะยาวโคตรๆ ภารกิจหลักของเกมภาคนี้มีให้เล่นหลักๆก็ 6 ภารกิจ ซึ่งแต่ละด่านนั้นสั้นมากๆ ก็จะเป็นแบบให้เคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งเพื่อผ่านด่าน ในระหว่างทางเราก็จะเจอกับศัตรูที่ด่านหน้าเข้ามาหาเรา ให้เราใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ จากยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 จัดการกับเหล่าทหารไอหนวดนั่นแหละครับ ซึ่งในเกมก็จะมีทั้งการเดินเท้าหรือการตามหลังรถถัง ซึ่งในการนำเสนอบางฉากอาจทำให้เกิด motion sickness ได้ เช่น การที่เราต้องอยู่หลังรถที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่ตัวเราต้องยิงศัตรูข้างหลังรถ ซึ่งตัวเกมก็ได้มี option การปรับที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึก motion sickness น้อยลงได้ เช่น ปรับการมองเห็นและการหมุนกล้องตอนวิ่ง ทำให้เราเล่นเนื้อเรื่องต่อไปได้โดยไม่มึนมาก ซึ่งมันค่อนข้างช่วยให้เราเล่นเกมได้จนจบ ในส่วนของ feature ผมมองว่า ระบบของเกมก็มีการออกท่าทางเยอะไป ตัวเกมมีโหมดการเล่นแบบควบคุม Objective สุดท้ายผู้เล่นก็เลือกที่จะไล่ฆ่ากันจนมันกลายเป็นเพียง Deathmatch คุณภาพของเกมก็สูงมากๆ รวมไปถึงสภาพแวดล้อมตั้งแต่เครื่องบินไปจนถึงรถถัง โดยทางผู้พัฒนาได้เปิดเผยสเปค PC สำหรับการเล่นเกมนี้อย่างเป็นทางการ ส่วนสเปคขั้นต่ำก็ Intel i7 เพิ่มแรมสัก 16 GB DDR สัก 4 การ์ดจอ GTX 2080 ก็น่าจะพอเล่นได้ อย่างน้อยผมก็มองว่าเป็นเกมที่น่าผิดหวัง แม้ซีรีส์นี้จะพาเราย้อนกลับมาในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 การควบคุมปืนที่ออกแบบมาได้ดี การควบคุมตัวละครไม่ยุ่งยาก แต่ฉาก cutscene เนื้อเรื่องที่ต้องบังคับให้อยู่เฉยๆและฟังบทสนทนาที่น่าเบื่อ ดูเรื่องราวที่ไม่น่าตื่นเต้น ด้านเนื้อเรื่องทำออกมาได้ไม่แย่เท่าไหร่ ด้านระบบ multiplayer นั้นก็ยังพอมีดี แต่ด้วยจำนวนคนเล่นที่น้อยเกินไปก็ไม่ค่อยน่าเล่นมากเท่าไหร่ในปัจจุบัน Call of Duty Modern Warfare Modern Warfare เป็นซีรีส์สงครามที่พาเรามายังยุคสมัยใหม่อยู่เสมอ และต่อยอดไปได้อีกมากมาย ซึ่งมันก็ยากมากๆครับที่เราต้องมานั่งคิดว่าภาคไหนจะเป็นภาคที่ดีที่สุด และปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า Modern Warfare 2007 สามารถทำให้วงการเกมสั่นสะเทือนได้ และเปลี่ยนแปลงแนวทางเกม First Person Shooting ไปได้อีกมากมาย และภาคนี้ก็ได้ถูก remaster ในช่วงปี 2016 แต่ในภาคนี้ดูเหมือนทางผู้พัฒนาจะเน้นไปในทางการรำลึกภาคสุดยอดที่สุดในตำนาน ด้วยการนำเสนอเกมใหม่ทั้งหมดในชื่อภาค Modern Warfare อีกครั้ง และทีมงาน Infinity Ward ยังบอกอีกว่านี่ไม่ใช่ภาคต่อหรือภาคก่อนหน้า หรือภาคที่ทำการรีเมคแต่เป็นการ Reimagining โดยมีฉากหลังเดียวกันกับในจักรวาล Modern Warfare โดยมีตัวละครหลักของซีรีส์อย่างกัปตันไพรส์ก็ยังกลับมาอยู่เช่นเคย เรื่องราวในเกมนี้ก็ได้ถ่ายทอดผ่านได้หลากหลายมุมมองจนไปถึงด้านมืดของสงคราม ที่ทิ่มแทงหัวใจผู้เล่นตลอด 7 ชั่วโมง ที่นำเสนอผ่านกราฟิกที่สมจริง และบรรดานักแสดงฝีมือยอดเยี่ยม และยังรักษาแฟรนไชส์ได้อย่างดี โดยจะเน้นไปเป็นการเค้นอารมณ์ของสงคราม ที่กำลังตึงเครียดและสถานการณ์ที่น่าอึดอัดแทน แต่ตัวร้ายที่ทำออกมาก็ดูไม่ค่อยเกรงขามเท่าไหร่ เพื่อนๆยังสามารถหาซื้อมาเล่นได้ในราคาไม่แพงมากเท่าไหร่นัก แต่พื้นที่นี่สิจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้ โดยตัวเกมมีความต้องการเนื้อที่ถึง 235 กิกะไบต์โหโคตรเยอะ แต่ตัวเกมที่มีพื้นที่เยอะขนาดนี้ก็น่าจะมาจากโครงสร้างของเกม ที่ภารกิจต่างๆ ที่กระจายไปอยู่ทั่วโลก และประกอบไปด้วยเป้าหมายทั้งหลากหลายรูปแบบ นอกจากจะเด่นเรื่องกราฟิกแล้วระบบ sound ก็เพิ่มความสมจริงเข้าไปอีก เพิ่มความอรรถรสมากขึ้น เป็นภาคที่มีกราฟิกสวยที่สุด ยังไงก็ต้องลองไปเล่นกันดูครับ ถ้าพื้นที่เต็มก็อย่าโทษกันนะ Ark Survival Evolved เกมที่เคยฮิตแบบถล่มทลายช่วงหนึ่งและผมยอมรับเลยว่ามันเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยช่วงนั้น สู่เกมที่ประสบความสำเร็จในด้านยอดขาย และก็เสียงตอบรับดีมากๆกับ Ark Survival Evolved ช่วงปี 2015 ถึงปี 2016 ที่ผ่านมา คือช่วงเวลานั้นมีแต่นัก cast เกมหน้าใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะมากๆ ผุดเป็นดอกเห็ดเลย ก็นะ ผมมองว่าเกมนี้มันทำคอนเทนต์ไม่ยากเท่าไหร่นัก แถมก็มีคนทำเยอะไปหมด คือตอนนั้นมันยากมากๆ ในการที่จะทำให้นัก cast เกมในช่วงนั้นโด่งดังได้ คือถ้าไม่ใช่ช่องที่พวกเรารู้จักแบบคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วอย่าง HRK Skit TV OPZ คือมันยากมากๆเลยนะ ที่อยากจะสร้างตัวตนในวงการนี้ ก็คงต้องเล่นเกมที่มันเป็นกระแสครับ ยิ่งช่วงสมัยก่อนหน้านี้เห็นกันบ่อยๆก็ Minecraft GTA 5 ที่กำลังเริ่มเป็นกระแสช่วงนั้น Ark Survival ผมยอมรับเลยนะว่าเป็นเกมที่ตอนมาใหม่ๆ ใครเล่นและลง YouTube เนี่ยคือช่องจะโตไปมากๆ กลับมาที่ Ark กันต่อครับ Ark เนี่ยเป็นเกมแนว Survival ที่ธีมยุคไดโนเสาร์หมายถึงช่วงมันมาใหม่ๆอะนะ แต่ปัจจุบันมันกลายเป็นเกมแนวไซไฟไปแล้ว ทั้งการออกแบบบรรยากาศในเกม การเอาชีวิตรอดจากสัตว์ในโลกล้านปี ทุกอย่างคือถูกนำเสนอออกมาได้สุดจัดมากๆ คือมันไม่ใช่แค่เราต้องมานั่งเอาชีวิตรอดแค่อย่างเดียวนะ เราสามารถสร้างเผ่าสร้างสงครามระหว่างเผ่าได้ ยังไงก็ต้องไปโหลดมาทำคอนเทนต์ดูครับ ซึ่งเนื้อที่ของเจ้าเกม Ark Survival Evolved เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 400 กิกะไบต์ และนี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงเอามาลงเป็นอันดับสุดท้าย ด้วยความกว้างของตัวเกมและทรัพยากรมากมาย ปั้นตัวละครตามใจแล้วแต่ผู้เล่น gameplay ก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ มีคอนเทนต์ลงได้เรื่อยๆ นักพัฒนาเกมก็มีการแข่งขันกันอยู่ตลอดเวลา และต้องแข่งกับเวลาในการเปิดตัวเกม ที่มีเทคนิคและภาพที่โดดเด่นที่สุดสำหรับแฟนๆเกมเมอร์ล้วนคาดหวังประสบการณ์ที่ตื่นตายิ่งใหญ่และแปลกๆใหม่ๆกว่าเดิม ก็เป็นเรื่องปกติที่จะทำให้เกมมีขนาดใหญ่มากขึ้น อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์เกมพื้นที่เหล่านี้ให้เพื่อนๆของคุณดู กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub และติ๊กกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์สนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกเพื่อสิทธิพิเศษ ดูได้ทันทีที่เสร็จไม่จำเป็นต้องรอ พบกันได้อีกใน part หน้า ไม่มีอะไรดู Thai Can Doo สวัสดีครับ